สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ยายป่วงมาโลตัสไม่เห็นลูกๆกำลังสิเมียบ้าน เราได้ขามฟังขามฟังมาถามมึง ก็เห็นจังซี่ล่ะสลดใจ อันนี้ล่ะกลับใส่นี่ลูก
สุรินทร์ค่ะ
สาวสุรินทร์ นี่ต่อรถจากเถื่อจังหวัดบ้าน
สองรอบค่ะ
น้องอ้ำเด้
หนูยังไกลๆเลยล่ะแม่อยุโกสุม
โกสุม
จ้า
โกสุมบ่กลับก็ได้มั้ง
บักกะเพิ่มกับให้กลับทุกคน
เฮ้อ น้องรูปตื่นไปอ่ะน้องรูป
น้องรูปเอามาเห็นมารับกัน
เมียเมียเมียตั้งเศร้าเหรอ
บ่
งานไหนก็มาโป๊กกูได้สัว
อืม น้องต้อนี่เด้ลงใส่นี่
ศรีสะเกษจ้า
โอ้มองโหนกง่ายๆนี่บ่ต้องถามเป็นบ่นี่สาวศรีสะเกษบ่
จ้า ไปกรุงเทพไปหน่อยยังไงน้องต้อกับจ้า
ทางพุ่นเด้
อุบลราชธานีจ้า
สาวอุบล เมื่ออันเจ้านี่สาวเรื่องบ่มาจากคนเนาะสาวยโส นี่ก็น้องเบน น้องเบนกติกลับสารคามพี่น้องอยู่แก่ดำ
กลับสารคามไปอยู่บ้านแม่ก่อนค่ะ
อืม
ได้หาย
แต่หายคือกันเบน
จ้ะ
ย้ายนะ ก็อยากไปส่งอยู่ในสู่แต่มันยังออกนอกพื้นที่บ่ได้รถนะกันขึ้นทะเบียนสารคามเหรอ อืม ยังสิมาช่วยซ้ำช่วยซ้อนปานนี้เนาะ โอ้ย พ่อแม่เอ้ย จะกินล่ำก่อนได้แล้วล่ะ เห็นเด็ก เห็นเด็กน้อยขนเข่าของมา มาลุ่มพุ่มพัวละโอ้ยสลดใจ สิให้ แต่ให้บ่ออก ย่านใดสิได้พ้อกันอีกบุบัดนี้
ทำให้ใจอย่างเดียวตอนนี้
อืม ผู้ใดทุกคนก็ได้ถอนได้แต่ถอนหายใจละมันมันบ่มีว่าสิ เมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อนั้นมีนี่พ้อกันเนาะแม่เมื่อนั้นเมื่อนี้พ้อกันนะลูกกับบ่ได้ว่า
ใกล้สิได้เล่น ใกล้สิได้เล่นกะ บ่ได้เล่นคือเก่า
อืม
วางสิได้เล่นกับบ่ได้เล่น คือเก่า
โอ้ย
บ่ซาจักเทื่อ
บัดนี้อยู่บ้านพักยังผู้ใดเนี่ยทยอยไปเบิดละติ
เหลือมีพี่โชค
ทุกคนขนาดจะย่อยกลับนี่ล่ะ
ก็ทยอยกลับเรื่อยๆ กลับเรื่อยๆ
ท้องแหลมย้ายไปมันกลับได้เด้มันกลับยาก มันอยู่นั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าคำใด สุรินทร์ โกสุม ศรีเกตอุบลพูดอะ อุบลแห่งไก่กว่าหมู่ ห่วงสมองสบายันยันเขาบ่รับนี่แม่ ห่วงน้ำเด็กหน่อยหมอนี่ห่วงว่า มาจากไสสัตว์สารคามจังซี่เนี่ย ยันเขาไล่ลงยันเขายังคิดไปทั่วน่ะ
แต่ได้มีรถไปขอนแก่นเนี่ย
บางคนก็ ท้อแล้วแต่ว่าอันนี้ก็แบบ
ฮะ
ท้อคือกันแต่ก็ยังสู้อยู่
กูเดี๋ยวคนเพียนนี้แล้วมือก็มือนี้ได้
อืม
มีงานกับสิมาอยู่คือเก่า
กลับอยู่บ่
อืม
ฮะ นี่ มันเรียนบ่
ยัง
รถสีชมพู
ก็ไปบังหันนี่เด้ขั้นหนึ่งสองแถว
บ่แม่นรถรถของขอนแก่นเลย
กับจีมพูดแล้วเนี่ยบังหันนี่
บ่ บ่ มีโยนบ่
วันนี้ ประมาณบ่าย บ่ายบ่ายโมงครึ่ง
นี่ขี่โดยสารไปยันนี่
เอา
เมียบ้าน
ไว้ไปนั่งรถตู้ไปอุดรอยู่พุ่นแล้วขอนแก่นพุ่นแล้ว
แต่จังหวะกลับบ้านเถอะ
ก็เฮ็ดอีแล้วกัน เฮ็ดปูนเฮ็ดหยังปูกระเบื้อง
โอ้ย รถมันแล่นสิบลบพุ่นน่ะเมื่อนึงอ่ะ
เนี่ย
เออ ถ้าบ่มีหลีมาเหมารถกูนี่กูจะไปส่ง
อีหลี
เออน้ำมัน
เจ้าเจ้าอยู่ไปขอนแก่นพุ่นแล้ว
กูไปซุมื้อ
เออ
บอกกับผู้ชายบอกว่ามวนดอกพี่น้องเจ้าคำบอกกับลูกกับเต้าเนี่ยบอกมวนอยู่ บ่มักผู้ชาย สร้างผู้ชาย บ่บ่เป็นน้องอ้ำ น้องอ้ำกินบ่เลือก โอ้ย มันบอกส้มใดกับบ่ซวงดอก คุณรถจอดไปคุณ เห็นเด็กน้อยสิกลับบ้านเลยย่างขามทางมาไปน้อง ย่างขามทางมาถามมึง
โอ้ยสี่โมงแล้ว
เอาของกับพลุงพลัง กระโปรงกระเป๋ากับว่าหาใส่ดีเนาะลูกเอ้ยจังสิถือจังใดจังชีวิต เอ้ามันหยังสั่นน้อยๆกับสิเมื่อน้ำเขาอยู่ตีนี่
เอาเมื่อคือกันเอาเมื่อเอาเมื่อนะ
ฮะ ใส่ผ้าปิดหน้าให้แน่
อันนี้อันนี้วัดติด
โอ้ย เปก็จะเอาไปยังดอก
ยาก
เปไผละหัน มันไก่มันหยัง เอาไปฝากไว้เฮียนย้ายก็ได้กันย่านคนหลักคนหยังนั่น
แต่เอาไปนอกห้อง
เอาไปเมื่อบ้านแล้วกลับมาแล้ว
เอากันนาที่หาถุงใหญ่ๆใส่พอได้หิวดีๆเจ้าของกับจะอีหยังเนี่ยอันยังผู้ใดสนิ
มันเบิดนั่นแหละ
เอาโน่นี่อะไร
จะว่าเจ้าเดียวเด้อ
ไปหาเฮ็ดงานแล้วสู
ยังสิมีงานที่อยากให้เฮ็ด
อีหลี
เขามารับคนแล้วนี่ ขนาดงานในกรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มปลดเริ่มปลดแล้ว
ของพี่น้อง
เริ่มปลดพนักงานออก
ว่าสิให้นะมีอำอยู่บ่ให้น้ำข้อมันดอกสัว
ไหนแล้วแม่
ต่อไปประเทศต่างๆก็จะกลายเป็นประเทศเมืองร้าง ทำไมต้องชอบขายโง่กันด้วย เสียใจที่สุด
เจ๊อย่าวีน
เจ๊อย่าวีซี
เป็นหยัง มันเป็นหยัง
กลับเมื่อไหร่ครับ
ซื้อขึ้นยุคเราได้สู
ทีนี้เราจะยกพูด
อันนี้รถค้านอก
นี่ไงแฟนแฟนฉันจะไปส่งแล้ว
นี่ไงใส่
เป็นตาฮักปานนี้
ฉี่ใส่ปากให้แน่ได้บ่
ตั้งเสื้อใจน้อง พ่อเอีย โอ้
โอ้ระวังรถนะ
มึงมาโชว์รออยู่นี่บักฮามึงสิได้ฟื้นได้ฟื้นโรงพยาบาลพุ่นนั่น พอตายย้อนโควิดมึงสิตายย้อนโชว์รอ
เป็นตาฮักเอาให้
ไอ้ซื้อก็คือหมวยจะสู รถหนีฉันไก่กับมัว
เดี๋ยวใจ เดี๋ยวอกเดี๋ยวใจบัดนี้ก็สิยังแต่อีสามติอีสามกับอี
อ้อมอ้อมแอ เฮ้
อัน
ย
พุกลูกติบัดนี้กับอีแอด
แอดแต่โตโตเต็งแล้วเอฟแอดตักมัว ว่าแอดหัวหน้าเอ้ยชื่ออะไรวะแอดอยู่คนเดียว
สร้างมาบ่กลับ มันมากันกันแต่ว่ามันบ่กลับ
โอ้โอ้สูไปหาหมอเลย
เพราะว่ามันบ่มีเงินต้องใจเย็นๆมันมีแค่ที่ เติมไปจ้า
ก็นี่นี่ร้อยหนึ่งสองร้อยพอดี
โอ้ เขาเติมเตี้ยมันบ่มีรถกลับเด้
เออ หาสิทธิ์เบ็ดกันนะฮะ สิทธิ์เอาปากกา
โอ้มันเดี๋ยวว่ามีรถกลับเด้ รถวันนี้เป็นร้อยรอบอยู่ด้วย นี่ก็มาถ่ายแต่ว่ามันเด็กที่คน
ตั้งขารถอยู่ข้างบ้านปามนาจพี่น้อง
ก็เลย ก็เลยเรือ
เยี่ยนี่เป็นตบหนาแปะแปะเยอะนะ
โตนสัตว์
คือกัดตาแล้วนะไม่รู้เรื่อง เออ
ไปยังก่อไปยังก่อ
ก็ไปตบหนาแปะแปะเนี่ย ผู้หญิงเลยว่าพี่ของเด้อยกมือไหวชวนมันนะ
<laughs>
เวิร์กมาแต่กลับบ้าน
นี่ไงสมัครงานด่วนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำงานเซลล์มั้งครับ
บริษัทเนโก้จำกัดต้องการพนักงานจำนวนมาก
เอาอยู่เร็ว
อยากไปนะคุณ
บ้านกุดกว้างเนี่ยอยู่ขอนแก่นเนี่ย
ไม่อยากเขาเอฟเฟนเนาะไม่อยากมีเพชรผู้ดู
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้จะมีสักก้อนคลิปหน้าพอกันไม่ติดตามต่อไปว่าผู้ใดสิอยู่บ้านพักแน่ผู้ใดสิจังใดแน่ เนาะเดี๋ยวยายปวงจะเข้าไปสำรวจให้เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ